ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เล่าหลอน ตอน โค้งร้อยศพจังหวัดชุมพร ผู้ใช้เฟซบุ๊กนามว่าศิวกร กับเรื่องราวที่กลายเป็นกระแส และพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา จนได้นำไปออกอากาศในรายการรายการหนึ่ง และเรื่องราวนี้บอกเล่าถึงเรื่องราวความสะพรึงกลัว บนถนนเส้นทางหนึ่งในจังหวัดชุมพร เรื่องราวมีอยู่ว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่คุณกรเดินทางไปล่องแพเดินป่าที่จังหวัดชุมพร ทุกคนเริ่มออกเดินทางจากป่าตอนประมาณ4 โมง เพื่อที่จะนั่งรถกลับไปที่ระนอง ผู้ใหญ่บ้านที่มารับพวกเขาบอกว่า รถน้องที่จอดอยู่ที่อำเภอเกิดยางรั่ว คุณกรณ์ก็พูดออกมาว่า
อ้าว งานเข้าแล้วสิ
เพราะคุณกรณ์กะไว้ว่าถึงอำเภอเอารถแล้วจะย้อนกลับไปที่ชุมพรต่อ เพราะจองโฮมสเตย์ไว้ เวลาตอนนั้นที่มาถึงอำเภอเพื่อรอช่างมาเปลี่ยนยางให้ น่าจะประมาณ 1-2 ทุ่มคุณกรณ์ก็ไม่แน่ใจ และตอนนั้นฝนก็ตกอยู่ตลอดเวลา เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆทุกคนก็แยกย้ายกันกลับกรุงเทพ ส่วนคุณกรณ์เฟิร์นบีและพี่ไอซ์เราไปโฮมสเตย์ที่ชุมพรกันต่อ คุณกรณ์เปิด Google Map เพื่อที่จะนำทางของเราไปสู่จุดหมาย เวลาที่บอกก็คือประมาณ2 ชั่วโมงกว่าถึงจะถึงจุดหมาย คุณกรณ์และเพื่อนก็ไม่รีบขับไปเรื่อยๆเพราะทั้งหมดเหนื่อยและเพื่อความปลอดภัยด้วย เหตุการณ์แรกก็ได้เกิดขึ้นกับพวกเขา ระหว่างที่ทุกคนในรถกำลังคุยกัน คุณกรณ์ก็เห็นไกลๆยืนอยู่ข้างทาง พอคุณกรณ์ขับรถไปใกล้ๆ
อ้าวเฮ้ยพี่กระโดดเข้าไปในป่าเฉยเลย
ตอนนั้นคุณกรณ์ถามทุกคนว่า
เห็นกันไหมเนี่ย
ทุกคนก็ถามว่าเห็นอะไรเหรอพี่ คุณกรณ์บอก
เอ้า ไม่มีใครมองทางเลยเหรอ คนกระโดดเข้าป่าไปเฉยเลยเมื่อกี้
ทุกคนก็บอกว่า คงไม่มีอะไรหรอกคนนั่นแหละ คุณกรณ์ก็พยายามไม่คิดอะไร ต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณกรณ์เป็นคนไม่กลัวผี แต่เชื่อว่ามีและไม่ลบหลู่ พอขับไปเรื่อยๆ Google Map เริ่มจะแนะนำเส้นทางใหม่มาให้ ถ้าขับตรงไปมันบอกว่าอีกชั่วโมง40 นาทีจะถึง แต่ถ้าเรากลับรถไปตาม Google Map แนะนำแค่40 นาทีเท่านั้นก็ถึง คุณกรณ์เลยหันไปถามทุกคนว่าจะเอาไงดี ทุกคนตอบมาเป็นเสียงเดียวกันว่าอะไรก็ได้พี่ตามใจ แต่ในใจคิดไว้อยู่แล้ว มันต้องมีขึ้นเขาแน่ๆ คุณกรณ์ก็เริ่มขับรถไปตามคำที่แนะนำของ Google Map ระหว่างทางบอกได้คำเดียวว่ามืดสนิท บ้านคนแทบจะไม่มีเลย มันเป็นทางขึ้นเขา โค้งซ้ายขวาแบบถี่ๆเอาง่ายๆว่า สูงจนเจอหมอกกลางถนน พอขับไปเรื่อยๆ เพลงที่เปิดอยู่ดีๆก็เกิดดับลง เหมือนกับในหนังผีเลย แล้วไอ้ Google Map นี้ก็ไม่ขยับ เพราะสูงจนสัญญาณขาด ตอนนั้นในรถทุกคนชักรู้สึกแปลกๆเราไม่ได้นึกถึงผีอะไร แค่รู้สึกว่า
เฮ้ย ทางมันใช่หรือวะ มันไปได้จริงเหรอ
จนคุณกรณ์อดทนขับมาเจอด่านทหาร เขาก็เรียกตรวจตามปกติของเขา ก่อนออกจากด่านคุณกรณ์เลยถามพี่ทหารว่า
พี่ครับ เส้นทางนี้มันไปอำเภอนี้ได้ไหม แล้วทางมีขึ้นเขาอีกไหมครับ
พี่ทหารเลยบอกว่า ไปได้ครับทางปกติแล้ว คุณกรณ์ก็รู้สึกโล่งใจ เพราะจะไม่ได้ขับรถขึ้นเขา แต่ในความโล่งใจนี้ มันก็มีเหตุการณ์ที่รอเราอยู่ข้างหน้า ระหว่างทางเป็นแบบที่พี่ทหารบอกเลย โค้งเล็กโค้งน้อย แต่คุณกรณ์สะดุดตาอยู่โค้งหนึ่งที่มีศาลเจ้าศาลพระภูมิทิ้งตลอดข้างทาง แต่คุณกรณ์ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะไฟหน้ารถสาดไปที่หัวโค้งแต่ทันใดนั้น เขาก็เห็นผู้ชายคนหนึ่ง หน้าเหลี่ยมๆตัวดำๆผมยาว ยืนแลบลิ้นอยู่ตรงสุดทางโค้งฝั่งซ้ายมือ คุณกรณ์รีบเอื้อมมือไปปิดตาเฟิร์น เพราะกลัวว่าเฟิร์นจะเห็นแล้วจะกลัว คุณกรณ์ก็พยายามตั้งสติ ในใจคิดแล้วว่า
ใช่แน่นอน
ตอนนั้นทุกคนในรถตื่นเพราะคุณกรณ์บอกว่าให้ช่วยดูว่าถนนเส้นนี้ชื่ออะไร คนอื่นก็งงว่าทำไมคุณกรณ์ให้หาถนน ตอนนั้นคุณกรณ์ไม่อยากพูดอะไรให้ทุกคนกลัว ระหว่างที่ทุกคนกำลังช่วยกันดูว่าถนนเส้นนี้คือที่ไหนชื่ออะไร ตอนนั้นคุณกรณ์ก็เห็นสี่แยกไฟแดงอยู่ไกลๆ ก่อนที่จะถึงไฟแดงไฟทางเริ่มสว่าง และเหตุการณ์ต่อไปนี้คุณกรณ์บอกได้เลยว่าถ้าใครไม่มีสติมันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้เลย เพราะคุณกรณ์ขับรถอยู่ดีๆมีผู้ชายวิ่งใส่หน้ารถอย่างเร็ว คุณกรณ์ก็ตกใจเลยหักรถหลบและจอดทันที ชายคนนั้นผิวคล้ำตัวสูงใส่เสื้อสีขาวมีแถบสีแดงนุ่งกางเกงยีน ในใจตอนนั้นคือคุณกรณ์โมโหมาก เขาเลยคิดในใจว่า
ถ้ามึงเป็นคนแล้วมาทำแบบนี้มึงโดนกูแน่
แต่พอจอดรถแล้วเปิดกระจกไปมอง ทุกอย่างกลับว่างเปล่ามีเพียงความมืด และที่สำคัญครั้งนี้คุณกรณ์ไม่ได้เห็นคนเดียว เฟิร์นก็เห็นเหมือนกัน แต่พี่ไอซ์กับบีไม่เห็นเพราะกำลังหาชื่อถนนอยู่ คุณกรณ์รู้สึกโมโหมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเขาไม่ได้กลัวแต่รู้สึกว่า
ถ้ามึงมาแบบนี้มึงตั้งใจจะให้เกิดอุบัติเหตุจริงๆใช่ไหมเนี่ย ถ้ามาแบบนี้คือมึงไม่ได้มาดี
คุณกรณ์ต้องมีสติเพื่อขับรถให้ปลอดภัย ทุกคนในรถตอนนั้นคือเงียบไม่มีการพูดคุยอะไรกันอีก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมาก ใน Google Map บอกอีก10 นาทีถึง แต่เหมือนนานเป็นชั่วโมง ทุกอย่างมันดูอึมครึม จนขับรถไปถึงโฮมสเตย์ คุณกรณ์เลยเล่าเรื่องนี้ให้ป้าเจ้าของบ้านฟัง ป้าถึงกับขนหัวลุกแกบอกว่าถนนเส้นนี้ดึกๆไม่มีใครขับกันแล้ว เขาเจอกันเยอะมาก มีคนเกิดอุบัติเหตุเพราะเจอคนตัดหน้าแบบนี้เลย คุณกรณ์ก็ถามไปว่า
ป้าเคยเห็นที่เขาทิ้งสารเยอะๆไหม
ป้าเลยบอกว่าเคยเห็น แล้วแกก็กลัวมาก คนแถวนี้เขารู้กันว่าตรงนั้นมันมีผี ส่วนมากคนที่มาตายก็เป็นคนนอกพื้นที่ทั้งนั้น ทุกคนที่ได้ฟังถึงกับขนลุกพี่ไอซ์กับคุณกรณ์เลยพูดกันเล่นๆว่า
ถ้ามึงมาแบบนี้ถ้าอยากได้บุญก็ให้หวยกูสิเดี๋ยวกูจะทำบุญให้
มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญอะไรก็ไม่รู้ พอหลังจากนั้นคุณกรณ์ก็ถูกหวยเลขทะเบียนรถของเขา วันต่อมาก็เลยไปทำบุญตามสัญญาที่ให้ไว้ และสุดท้ายนี้ขอฝากทิ้งท้ายไว้ว่า เราควรมีสติทุกๆการเดินทาง เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ